ในวันนี้ที่ฉันสอบติดนะทุกคน ฉันอยากจะบอกว่า เย้ วันนี้ฉันสอบติดแล้ว ฉันได้เป็นคุณครูแล้ว คือคุณแม่ครับฉันสอบติดแล้วค่ะ วันนี้มันช่างเป็นวันที่สวยงามจังเลย คุณแม่คะ
โอ้แม่ดีใจมากเลยลูก ลูกสาวแม่ทำเต็มที่แล้ว
และฉันก็ต้องบันทึกไว้ว่า ฉันคือคุณครูคนใหม่ของโรงเรียน AVATARWORLD และก่อนจะเข้าโรงเรียนนะ ฉันต้องไปหาคุณป้าสักหน่อย และฉันก็ต้องบอกกับคุณป้าว่าคุณป้าคะ เรามาเปลี่ยนชุดกันเถอะค่ะ
โอ้ได้เลยจ้า นี่เลย
เอาล่ะคุณป้าฉันก็ใจดีมากเลยนะทุกคน แล้วฉันก็ขอคุณป้าเนี่ย ขอชุดคุณป้าได้ไหม แต่ว่านะคุณป้าก็ให้สร้อยคอฉันมาด้วย ฉันดีใจมากเลยแหละโหคุณป้าให้ต่างหูด้วย ขอบคุณนะ
ด้วยใจจริงจากป้า ป้าโอเคจ้า ยินดีด้วยนะ
เอาล่ะฉันว่านะเหลือทรงผมใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ต้องการทำผมแบบไหนเหรอคะ
คือว่าเพิ่งเป็นคุณครูคนใหม่ค่ะ ก็เลยอยากได้ทรงผมที่เป็นคุณครู และแล้วฉันก็ได้เข้าร้านทำผมนะคะ ทุกคน จริง ๆ ทรงผมนี้ไม่น่าจะถูกต้องนะ
งั้นเดินเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีช่างทำให้ค่ะ
ทรงผมที่ฉันต้องการนี่ ก็คงจะเป็นทรงผมที่เป็นผู้ใหญ่แน่ๆเลย เดี๋ยวเราให้ช่างตัดผมแป๊บนึงนะ ในที่สุดก็เสร็จแล้ว เอ๊ะ แต่ว่ามันจะดูแก่ๆไปไหมเนี่ยโอ้คุณครูต้องเป็นแบบนี้สินะ เฮ้ย ไม่เป็นไรชอบพอถึงพรุ่งนี้เช้าฉันต้องเข้าพบกับครูใหญ่ ว้าว นี่เหรอโรงเรียน AVATARWORLD สุดยอดเลย โอ้ ตอนนี้ฉันก็อยู่ที่โรงเรียนแล้วนะทุกคน แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีใครไม่รู้
หนู
เอ๊ะ มีอะไรเหรอคะ คุณลุงพะโลงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ลุงเป็นลุงพะโลง
หนูที่นี่มีผีนะ
ระวังตัวไว้ให้ดี
ครูคนเก่าที่มาทำงานที่นี่เขาอยู่ไม่ได้เลยนะจะบอกให้ ฮะ อยู่ดีๆคุณลุงใครก็ไม่รู้ มาบอกว่าที่นี่นะมีผี แต่ว่าฉันไม่กลัวหรอกนะทุกคน
โอ้ถึงเวลาที่ครูใหญ่เรียกพบแล้ว
เรื่องวันนี้ฉันจะเก็บไว้แล้วกันโอ้ห้องครูใหญ่นี่ก็ดูใหญ่ดีนะเนี่ย เอาล่ะฉันต้องมาขอฝากตัวฝากใจหน่อยแล้ว พอฉันเดินเข้าไปนะทุกคน บรรยากาศมันก็เงียบๆยังไงไม่รู้ แต่ว่าก็เจอคุณครูใหญ่แล้วอะ
โอ้สวัสดีจ้า นี่ครูใหม่ใช่ไหมคุณครูชื่อมิลินสินะวันนี้วันแรกก็ตั้งใจทำงานดีๆนะ
ครูใหญ่ก็ได้บอกฉันแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าโรงเรียนนี้เป็นยังไงมายังไง แล้วฉันก็นั่งฟังครูใหญ่พูดอะไรไม่รู้พร่ำเพรื่อเยอะมาก แถมครูใหญ่ก็ยังบอกอีกว่า ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจที่ครูใหญ่บอกหรอกนะ แต่ว่าครูใหญ่บอกว่าที่นี่อาจจะมีผีเยอะไปหน่อย คุณครูคนเก่าอยู่ไม่ได้เลยฉันต้องขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนละฉันไม่รู้จะฟังอะไรครูใหญ่ ครูใหญ่ก็พูดเยอะมากเลยจริงๆแล้วฉันเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกนะ จนกระทั่งวันนี้ว่าฉันได้มาเข้าห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำอีกห้องก็เข้าไม่ได้ ฉันก็เลยต้องรออีกห้องจนกระทั่ง
ฉันเจอผีเด็กนักเรียนอยู่ในห้องน้ำอะไรกันเนี่ย ฉันก็ได้รีบวิ่งมาอยู่ข้างๆห้อง แต่อยู่ดีๆหมวกก็ปลิวขึ้นมาบนหัวฉัน โอ๊ยฉันเจออะไรเนี่ย แล้วก็มีครูพละเดินมาหาฉันแล้วก็บอกกับฉันว่า
โดนเหมือนกันใช่ไหม บอกแล้วไงว่าที่นี่มันเฮี้ยนมากเลยนะ คุณยังเจอแค่นี้ เดี๋ยวคุณอยู่ต่อไปคุณจะได้เจออะไรเยอะแยะมากมาย
คือว่าคุณครูที่นี่ก็แปลกๆมากเลยอะฉันก็เลยถามทางครูพละว่าไปทางไหนที่จะไปห้องนักเรียนที่ฉันจะไปสอนได้แล้ว คุณครูก็เลยบอกฉันว่าให้เดินไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วหลังจากนั้นฉันก็รีบไปเลย จนกระทั่งที่ฉันเดินมาถึงที่นี่ ฉันก็ได้นั่งพักหายเหนื่อยเฮ้ยฉันเริ่มคิดถึงแม่แล้วอ่ะ แต่รู้อะไรไหมว่าบรรยากาศที่นี่มันน่ากลัวยังไงไม่รู้
ยเอาอีกแล้วทุกคนคราวนี้เป็นผีเด็กด้วยเอ้ย
พี่สาวมาเล่นกับหนูหน่อยหนูอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ฉันรีบเดินออกมาแล้วฉันก็ร้องไห้เสียใจมากฉันต้องไปสอนต่อตอนนี้ฉันยังหาห้องเรียนไม่เจอเลย
ว่าหลอกคนสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายถูกใจสาวเชียร์ลีดเดอร์อย่างเราเอ๊ะว่าแต่เราอยู่ที่นี่ทำไมเนี่ย
โอ้แล้วฉันก็ได้มาถึงห้องเรียนนะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กนักเรียนที่นี่จะไม่รู้สึกกลัวผีเลยสักนิดเลยฉันก็เลยบอกว่าทุกคนคุณครูเพิ่งมาใหม่นะอยากให้ทุกคนนี่เล่าเรื่องโรงเรียนนี้ให้ฟังหน่อยฉันก็เลยบอกนักเรียนไปว่าฉันชื่อว่ามิลินคุณครูมิลินคนนี้อยากฟังจากเด็กๆในที่สุดก็มีเด็กคนนึงพูดขึ้นมาคุณครูอยากรู้จริงๆเหรอที่นี่มีเด็กตายที่ห้องน้ำถ้าคุณครูเห็นแล้วแสดงว่ามันออกมาต้อนรับแล้วครับและอีกอย่างนะครับคุณครูเคยไปนั่งที่เชียร์ลีดเดอร์ไหมครับตรงนั้นเป็น stand-in มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเคยตายอยู่ที่นั่นครับเธอสะดุดขาหกล้มตัวเองแต่ว่าคอดันไปโดนเลื่อยครับเฮ้ยมีแต่เรื่องผีทั้งนั้นแล้วหนูล่ะมีเรื่องอะไร
คือว่านะคะคุณครู
ถ้าคุณครูได้ไปโรงอาหารนะคะคุณครูนี่ไม่ต้องคุยกับใครเลยนะเพราะว่ามันมีเรื่องเล่าค่ะคุณครูมีเด็กผู้หญิงกินข้าวอยู่ดีๆคอก็สำลักติดคอตายค่ะคือจะบอกว่าพวกหนูนี่เห็นจนชินแล้วค่ะโอ้ยน่ากลัวจัง
นี่นะคะคุณครูไม่รู้ว่าคุณครูเจอหรือยังนะคุณครูเห็นหน้าห้องเราไหมผีตัวนี้ดุมากเลยถ้าคุณครูเปิดประตูไประวังด้วยนะเพราะว่าเธอตายอยู่ในซอกประตูนั่นแล้วทีนี้ภารโรงก็ไปล็อกประตูทำให้เธอออกมาไม่ได้จริงๆแล้วมันคือห้องเก็บของเฮ้ยน่ากลัวนะ
โอ้ยวันนี้วันแรกของคุณครูซะด้วยเดี๋ยวเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะทุกคนแยกย้ายไปกินข้าวกันได้
ขอบคุณครับ
ระวังนะครูเดี๋ยว ฉันน่าจะฟังเด็กนักเรียนพูดอะไรกันเนี่ยมีจริงๆด้วยตามที่เด็กในห้องพูดเลยผีในห้องเก็บของเอ้ยเป็นผีเด็กซะด้วยเดี๋ยวนะอยู่ดีๆประตูมันก็ปิดปิดเปิดเปิดโอ้ยฉันต้องรีบไปโรงอาหารแล้วพอฉันมาโรงอาหารนะทุกคนคุณป้าแม่ครัวก็บอกกับฉันว่าให้รีบกินแล้วก็รีบไปเลย
นี่แม่หนูรีบกินแล้วก็รีบไปนะเธอไม่รู้ประวัติที่นี่หรือไงว่าครูคนใหม่เนี่ยต้องโดนปล่อยให้เจอเองดีกว่าไปไประวังให้ดีแล้วกัน
โอ้ยทำไมคุณป้าพูดแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผอ.ครูใหญ่แม้แต่ครูพละแล้วก็ป้าคนนี้ด้วยบอกว่าฉันอะระวังไว้ดีๆอย่าไปใกล้ผีพวกนั้นแต่มันทำได้ยังไงเล่าฉันก็เลยนั่งกินไปเรื่อยๆมันก็ใกล้จะอิ่มแล้วแหละแต่ว่านะอยู่ดีๆก็มีเสียงลมมาแล้วก็ตอนที่ฉันกำลังกินข้าวนะมันก็เหมือนมีอะไรข้างๆสายตาฉันนะเอ๊ะทำไมมันเหมือนอะไรเป็นดำๆมืดๆขนาดนี้นะแล้วจู่ๆเฮ้ย เอาอีกแล้วทุกคนคือจะไม่ให้กันพักเลยใช่ไหมเนี่ย
รีบกินก็รีบไปสิอยากจะอยู่ให้ผีหลอกหรือไงยังโง่
เอ้ยยายเด็กผีบ้าโอ้ยอยู่ดีๆเสียงเด็กก็กลายเป็นเสียงผู้ใหญ่ซะงั้นเย็นวันนั้นฉันก็เลยตัดสินใจไปบอกผอ.ฉันนะขอลาออกได้ไหมแต่ว่านะผอ.กลับบอกกับฉันว่า
เกรงว่าจะไม่ได้หรอกนะเพราะหนูต้องอยู่นี่ให้ถึง1 เทอมมันก็เหมือนกับการฝึกงานนั่นแหละถ้าออกตอนนี้ฉันก็ไม่ให้เธอไปทำงานที่ไหนได้หรอกนะ
แต่ว่าผีหลอกฉันมากเลยนะที่นี่ฉันอยู่ไม่ได้แน่ๆฉันก็ได้แต่บอกกับผอ.ว่าฉันอยู่ไม่ได้จริงๆแต่เขาก็ไม่ยอมฉันไม่มีทางเลือกก็เลยเลือกที่จะไปหาเพื่อนฉันที่จะให้มันเนี่ยช่วยแก้ไขเรื่องนี้ให้นี่มิล่าพอจะรู้จักใครไหมที่แบบว่าทำพิธีอะไรก็ได้ที่แบบไล่ผีอะแล้วผอ.นะก็ไม่ให้ฉันออกจากโรงเรียนด้วยก็ไปทำงานที่ไหนไม่ได้เลยอะ
อ๋อมันก็พอมีทางอะนะแกเดี๋ยวฉันเนี่ยจะพาไปหาหมอผีแล้วกันนะหมอผีคนนี้เป็นหมอผีวัยรุ่นนะ
เฮ้ยให้เขาทำยังไงก็ได้ฉันยอมหมดเลยในที่สุดมิลาก็ได้ช่วยฉันแล้วโอ้ถ้าผีที่โรงเรียนไม่มีนะฉันคงสอนนักเรียนได้แล้วในที่สุ ฉันก็ได้คำตอบแล้วทุกคน มิลาบอกว่าให้เราไปหาซื้อเนื้อสัตว์แล้วก็เทียนหนึ่งเล่ม แล้วเธอเนี่ยจะพาไปหาอาจารย์ เพื่อทำพิธีอะไรสักอย่างเฮ้ยฟังแล้วก็ขนลุกไปกันเถอะเอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิลานี่พาฉันมาตรงไหน แต่ว่าฉันก็เห็นอาจารย์คนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นชายหนุ่ม
ใช่สวัสดีทุกคนอ๋อมิลาที่โทรหาฉันสินะการเรื่องผีใช่ไหมล่ะ
จัด แล้วชายคนนี้ก็ได้สอบถามข้อมูลว่าจะให้เขาเนี่ยไปจัดการผีที่ไหน ฉันก็เลยบอกกับเขาไปว่าผีที่โรงเรียนใหม่อะเพราะว่าฉันเพิ่งย้ายไปทำงานวันแรกก็โดนผีดุซะเลย อาจารย์คนนี้ก็นั่งฟังฉันอย่างใจจดใจจ่อนะทุกคน แล้วเขาได้ก็ช่วยฉันด้วยนะ เขาตัดสินใจว่าจะช่วย จึงบอกกับฉันว่าในวันทำพิธีให้ทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนออกมาให้หมดเลย และแล้ววันนั้นก็มาถึงทุกคน อาจารย์บอกกับฉันว่าห้ามออกมาจากตรงนี้เป็นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นภารโรงป้าแม่ครัว หรือแม้กระทั่งคุณครูพละและก็พวกฉันเนี่ยต้องออกมายืนอยู่ตรงนี้ห้ามอยู่ในโรงเรียนเป็นเด็ดขาด
เอาล่ะฉันจะเริ่มวิชาอาคมได้แล้วนะกลิ่นวิญญาณแรงมากผีเด็กพวกนี้ไม่น่าจะง่ายๆเลยเดี๋ยวฉันขอไปอยู่ตรงนั้นละกันนะ
คราวนี้แหละอาจารย์ได้บริกรรมคาถาแล้ว
มอตอปฏิตูรัน
เขาเนี่ยก็ได้ท่องมนต์อะไรก็ไม่รู้
ตูรันมอตอมาตอมา
บรรยากาศนี่ก็คือน่ากลัวมาก อาจารย์น่าจะทำพิธีอะไรสักอย่าง มันจะสลักวิญญาณให้อยู่ในโหลแก้วนั้นน่ะ และแล้วพวกมันก็ออกมา
มึงเรียกกูทำไม
พวกผีสามตัวนี้ก็ค่อยๆสลบลงไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนโดนอะไรสักอย่างของอาจารย์ ทุกคนคะภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือผีนั้นเหมือนผีนั้นโดนสะกดวิญญาณไว้แล้ว ในที่สุดอาจารย์ฉันก็ทำได้แล้ว โอ้ยฉันดีใจหมดและแล้วอาจารย์ก็ได้เรียกบอกทุกคนว่าให้เอาไม้แส้มา
เลย รีบเอาไม้แส้มาเร็วๆถ้ามันไม่ฟังฉันจะฟาดมันเอ้ยโอ้ยเร็วๆกลัวเฮ้ยนะกลัว
เอ้ยเอาไปให้เขาสิโว้ยเอาไปให้เขาเอาไปให้เขาเร็วๆ
แล้วแหละเราต้องเอาไม้แส้ไปให้เขา
เร็วสิ
ตอนนี้อาจารย์ก็สะกดวิญญาณพวกผีไว้ แล้วเขาได้ก็ใช้โหลแก้วนะทุกคน และโหลแก้วค่อยๆลอยขึ้นมา อาจารย์เนี่ยจะค่อยๆบังคับผีนะคะ บังคับให้มันขึ้นไปลอยขึ้นไปไปกับโหลแก้ว ตอนนี้โหลแก้ว3ดวงนั้นพร้อมแล้ว พวกผีนี่จะเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วก็จะโดนสะกดวิญญาณเข้าไปในนั้นอย่างทันที แต่ว่าผีมันก็ไม่ยอมไป อาจารย์เลยไล่ด่าพวกเราบอกว่าให้เอาไม้แส้มาเร็วๆ เมื่อกี้บอกว่าให้เอามาแล้วทำไมไม่เอาไปให้ แล้วตอนนี้นะทุกคน อาจารย์เนี่ยก็โมโหผีใหญ่เลย
เอายังไงว่ามาสิฮะมึงจะเข้าไปดีๆไหม
พวกนี้นี่เหมือนซอมบี้เลยค่ะ แต่อาจารย์เนี่ยก็เก่งมากเลยนะคะ สามารถทำให้ผีเนี่ยค่อยๆฟังเขาได้ แล้วผีตัวแรกนะคะ ก็ลอยขึ้นไปบนแล้วค่ะลอยแล้ว เอาจริงๆนะผีพวกนี้มันไม่ได้ไปเกิดด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นผีที่ออกหลอกคน และก็ค่อนข้างที่จะเฮี้ยนด้วยแต่แล้วแหละไอ้ผีตัวนี้ที่อยู่ในห้องน้ำผีตัวนี้น่าจะตายประมาณ100 ปีได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าโรงเรียนนี้ไม่มีใครจัดการมันเลยงั้นเหรอ เฮ้ยในที่สุดมันก็หายไปแล้ว ฉันน่ะจำไม่ได้ว่าฉันน่ะเจอผีกี่ตัวแล้ว นี่ไงนางตัวนี้ไง ผีเชียร์ลีดเดอร์สมน้ำหน้าพวกมัน ในที่สุดฉันก็จะได้สอนนักเรียนอย่างเต็มที่สักที รีบหายไปสิว้ายเย้ในที่สุดอาจารย์ฉันก็ทำได้แล้ว
เฮ้ยกว่าจะหมดนะเนี่ยน่าจะหมดแล้วล่ะนะ
และแล้วพวกฉันก็ดีใจมากเลยทุกคน
อย่าลืมโอนมาให้ฉันด้วยนะ 15,000 บาทเธอเนี่ยก็เอาโหลแก้วไปทิ้งลงสระน้ำซะอย่าให้มันลอยขึ้นมาได้เข้าใจไหมแล้วแน่ใจใช่ไหมว่ามันหมดแล้ว
แล้ว ฉันก็ว่ามันหมดแล้วนะไม่มีผีตัวไหนแล้วขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์รุ่งเช้าฉันก็ไปหาผอ.เพื่อที่จะมาบอกผอ.ว่าฉันจะทำงานต่อแต่ว่านะเอ๊ะฉันลืมไปว่าวันนั้นผอ.ก็ไม่ได้ไปด้วยนี่นะวันที่ไล่ผีก็ไม่เจอ
แต่อยู่ดีๆก็
มันมี ไหนบอกว่ามันหมดแล้วไงทำไมมันมานี่คนฉันตกใจมากเลยอะมันหัวเราะด้วยอะไรกันผีตัวนี้ทำไมถึงอยู่ในนี้ได้แล้วผอ.หายไปไหนเนี่ยฉันก็เริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะฉันก็เลยวิ่งรีบวิ่งหนีแต่มันก็วิ่งตามฉัน
จะไปไหนจะไปไหนโอ้ไม่ให้มึงไปหรอก
ผีตัวนี้ก็มาวิ่งกันประตูไว้ไม่ให้ฉันออก
ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันกินผอ.ไปแล้ว
ผอ.โดนกินไปแล้วนี่มันเป็นผีที่อยู่โรงอาหารนี่นะโอ้เอ้ยแล้วฉันล่ะฉันจะทำยังไงดีเนี่ยแล้วอยู่ๆขวัญก็ลอยขึ้นมา
ตายแน่
เอ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ย